คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะท่านผู้ชมคะมาดูผลออกกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรก็ไม่เข้าไม่หลุดเนาะ ผลออกเจ็ดสี่ หกสาม หนึ่งศูนย์น่าเสียดายมากนะคะหกเรามีหกเจ็ดกับหกเก้านะคะ อ่ะ หลักๆคือมีหกมีแปดมีเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ก็น่าเสียดายอยู่นะคะเจ็ดศูนย์นะคะมาหนึ่งศูนย์เนาะ ศูนย์เราก็มาอยู่นะคะท่านผู้ชมอ่ะ ก็ตามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมตามเหมือนเดิมเนาะก็น่าเสียดายว่าอยู่ แปดชนกันเยอะหลายนะคะหลายสำนักหลายนี่นะคะก็ ก็คิดอยู่นะคะโอ้ยหลุดไหมอ่ะน่าจะหลุด ชนกันเยอะนะคะท่านผู้ชม ชนกันหลายสำนักก็ บางครั้งก็โอ้เนาะ ท่านผู้ชมอ่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่าตามต่อนะคะงวดของวันที่ สามสิบ นะคะ อ่ะงวดนี้จะลงสูตรมาดามด้วยนะ อ่ะ สูตรเซียนมาดามนะคะก็น่าเสียดายงวด ที่ผ่านมาก็เข้าอยู่นะคะเข้าหกสามนะคะไม่ได้ลงนะคะเนาะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ อ่ะ ที่ยังไม่ลงนะคะก็เพราะว่าก็จะรอดูก่อนเนาะ แต่ก็อืมเข้าต่องวดเลยนะคะ อ่ะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวเลขน้อยนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็ เอ่อ ก็ขออภัยด้วยนะคะเวลา หลุดเนาะ สูตรนี้นะคะชนกันบนล่างนะคะไม่แน่นะ ท่านผู้ชม สำหรับสูตรนี้นะคะเด่นนะมาสามนะคะ มาสามแล้วก็มาสี่ นะคะ แล้วก็มาห้า นะคะเลข เลขจะเรียงไม่เรียงนะคะเลขเลขมีแค่นี้นะ สอง และหนึ่งนะคะฐาน และเก้านะคะอ่ะ อ่ะ สูตรนี้นะคะมานะคะคือ มีสามนะคะ แล้วก็มีสี่นะคะตัวเลขนะคะที่เด่นสุดๆนะคะตามจากแต่ว่ารูดวิ่งเลยนะคะสามนะคะสูตรนี้ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะดูเป็นแนวทางก่อนนะคะท่านผู้ชมขาเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุด เนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็จะจับตัวเลขตามหลักก่อนนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ถ้า เลขเด่นไม่แม่นก็คือจะเคลื่อนไปเลยนะคะท่านผู้ชมอ่ะ สามก็จะมีสามสี่นะคะ สามห้า คือเอาตามตามหลักอันนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเลขอาจจะไม่เรียงนะ อ่า แล้วก็ค่อยมาต่อด้วยที่ฐานนะคะก็จะเป็นสามสองนะคะ สามหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสามเก้านะคะท่านผู้ชม อ่ะ แต่ตามความชอบของแอดเลยอ้าวเอาอีกแล้วตามความชอบอีกแล้วนะคะตามความ ตามความชอบของแอดเองนะคะท่านผู้ชมค่ะบางครั้งนะแอดทำสูตรแบบนี้นะท่านผู้ชมค่ะเวลาแอดเอ่อจะเอาไปเป็นแนวทางเอ่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแอดก็จะคือส่วนมากแอดก็จะไม่ได้เอาไปหมดนะแอดก็จะเอาตามความชอบของตัวเองแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตามความชอบของสูตรนี้นะคะแอดก็จะเอาแบบนี้นะคะ ถ้าก็เหมือนกับที่เราไปดูสูตรแนวทางแต่ละท่านแต่ละเซียนเนาะเราจะไปเอามาหมดเลยก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะทั้งหมดทั้งปวงนะคะให้เชื่อว่าขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของเราด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะอ่าสามสี่ สามห้าสามสองสามหนึ่งสามเก้านะคะอันนี้คือตามเลขเด่นของสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ละสูตรสังเกตว่า อ่า อาจจะไม่ไม่ไม่มาด้วยกันอ่ะ ก็มาจับเพิ่มเติมอีกนะคะจับเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ แต่ว่า ท่านผู้ชมค่ะ จะว่าไง อ่ะ ไม่ไม่ไม่จับเพิ่มให้ดีกว่าเนาะอ่ะสังเกตว่านะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ามานี่ก็คือสี่สองนะสำหรับคนที่ชอบเนาะ ส่วนตัวเลขในฐานนะคะก็จะมีสอง อ่ามีหนึ่งมีเก้าอันนี้คือตามความชอบเราก็จะไปตัดเล่นก็ได้นะคะคือจะมาตัดเป็นแบบว่าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเอายกมา อ่าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคะหรือว่าบางท่านอาจจะมาจับสี่ห้าแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ อันนี้คือตามความชอบนะคะ แต่ จอเน้นเลยนะคะให้ชุดเดียวนะคะสูตรนี้นะ อ่ะ ทุนน้อยสำหรับคนทุนน้อยเลยนะคะ อ่ะ จะพยายามเจาะเน้นให้ชุดเดียวนะคะทำไมชุดเดียวนะคะ เพราะว่า ถ้าเข้าก็คือจะเข้า ตัวนี้เลยนะคะเข้าแบบนี้นะ นี่นะคะ ถ้าเข้านะคะ ก็ พิจารณาดูนะคะไตร่ตรอง บุญดวงวาสนานะคะท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนานะคะโชคลาภนะคะ อ่ะ ใครมาติดตามสูตรใหม่สูตรนี้นะคะ ก็ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงหรือว่าฝันยังไงจะสรุปให้อีกทีหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชม ส่วนสูตรคุณยายก็เข้าเลขเด่นนะคะก็หลุดแต้มเหมือนกันนะคะน่าเสียดายมากนะคะเสียดายจริงๆ อ่าแล้วก็ยายก็บอกว่าเอออาจจะมาหกหกก็ได้นะ แต่มาหกสามเนาะท่านผู้ชมก็น่าเสียดายจริงๆอ่ะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะท่านผู้ชมคะอาสูตรก็มีเข้ามีหลุด ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะจะปีใหม่แล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเนาะจะปีใหม่แล้วนะคะอ่ะ จอเน้นชุดเดียวเลยนะคะ อ่ะ ชุดเดียวเลย อ่ะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ ผ่านนะคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ